หน่วยเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โรงพยาบาล ramathibodi ขอนำเสนอวิดีทัศน์เรื่อง การตรวจความหนาแน่นของกระดูก การตรวจความหนาแน่นของกระดูก เป็นการตรวจเพื่อประเมินภาวะกระดูกพรุน โดยใช้เครื่องรังสี X 2 พลังงาน ซึ่งใช้ปริมาณรังสีน้อย มีความปลอดภัยต่อผู้ป่วย และไม่มีการเตรียมตัวที่ยุ่งยาก ไม่จำเป็นต้องงดน้ำและอาหาร สามารถปฏิบัติตัวได้ตามปกติค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจ Body Composition แนะนำให้รับประทานอาหารได้ไม่เกิน 1 จาน และน้ำไม่เกิน 200 ซีซีค่ะ ในวันที่มาตรวจ ให้ผู้ป่วยยื่นบัตรนัดที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียนหมายเลข 1 เจ้าหน้าที่จะทำการลงทะเบียน และแจ้งให้ผู้ป่วยไปติดต่อชำระเงินที่การเงินอาคาร 1 ชั้น 1 เมื่อชำระเงินเสร็จเรียบร้อย ให้นำบัตรนัดกลับมายื่นที่เคาน์เตอร์หมายเลข 1 เช่นเดิม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะเรียกชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง จากนั้นซักประวัติ โดยจะสอบถามประวัติของประจำเดือน ประวัติกระดูกหักหรือทรุด มีการใส่เหล็กข้อเทียมหรืออุปกรณ์ต่างๆในร่างกายหรือไม่ และสอบถามถึงประวัติการตรวจทางรังสีอื่นๆ เช่นการตรวจ CT การตรวจที่มีการฉีด การสวน หรือกลืนสารทึบรังสี เป็นต้น หากผู้ป่วยมีการตรวจทางรังสีอื่นๆที่กล่าวไปภายใน 7 วันที่ผ่านมา หรือกำลังตั้งครรภ์อยู่ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ขณะซักประวัติค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อย ให้ผู้ป่วยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของโรงพยาบาล โดยถอดเสื้อผ้าที่มีซิป ตะขอ กระดุม โลหะ และถอดเครื่องประดับออกทั้งหมด แล้วมานั่งรอเจ้าหน้าที่เรียกตรวจหน้าห้องตรวจหมายเลข 17 ค่ะ เมื่อเข้ามาในห้องตรวจ เจ้าหน้าที่จะจัดท่าตรวจและถ่ายภาพตามส่วนที่แพทย์สั่งตรวจ การตรวจจะใช้เวลาประมาณ 10-30 นาทีในแต่ละบุคคล เมื่อเสร็จเรียบร้อย ให้ผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านได้เลย โดยหลังการตรวจสามารถปฏิบัติตัวและใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเบอร์ 02 201 1157 ต่อ 101 หรือ 102 ค่ะ